งานแต่งที่จัดขึ้นอย่างหรูหรากลางสนามหญ้าสีเขียวสดแสงแดดยามเย็นตกกระทบกับดอกไม้ที่ประดับไปทั่วพิธีเริ่มขึ้นด้วยเสียงเพลงที่อบอวลไปทั่วและทุกสายตาหันไปที่เจ้าสาวที่กำลังเดินเข้ามา เจ้าสาวสวยงามในชุดขาวสะอาดตาทุกคนยิ้มแย้มยินดีแต่บรรยากาศก็เกิดความเงียบงันเมื่อแม่ผัวยืนอยู่ในมุมมืดใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เจ้าสาวรู้สึกได้ถึงสายตาอันแหลมคมที่จ้องมองมาทุกอย่างรอบตัวเริ่มดูเหมือนจะช้าลงเสียงการเคลื่อนไหวของผู้คนในงานเริ่มเบาลงจนกลายเป็นเสียงแค่ฝีเท้าของเจ้าสาวที่เดินไปข้างหน้า ทันใดนั้นแม่ผัวก็เดินเข้ามาใกล้ก่อนที่จะพูดเสียงดังไปล้างหน้าซะพร้อมกับสาดน้ำใส่หน้าของเจ้าสาวในงานแต่งอย่างไม่มีการเตือนล่วงหน้า น้ำเย็นเฉียบกระทบผิวหน้าของเจ้าสาวทำให้เธอสะดุ้งตกใจสายตาของทุกคนในงานหันมามองกันอย่างตกตะลึง แม่ผัวยืนอยู่ในท่าทางที่ไม่แสดงความรู้สึกใดๆแม้แต่รอยยิ้มแต่เจ้าสาวกลับรู้สึกถึงการกระทำที่อาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ ในขณะที่เจ้าสาวเช็ดน้ำที่ใบหน้าสัมผัสได้ถึงความเย็นที่มันยังหลงเหลือทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น ท่ามกลางความเงียบสงบของงานมีเพียงเสียงหายใจของเจ้าสาวที่ฟังดูหนักขึ้น แม่ผัวเดินกลับไปที่ที่เดิมอย่างเงียบๆขณะที่เจ้าสาวพยายามสงบสติอารมณ์ของตัวเอง ทุกอย่างในงานเริ่มกลับสู่ความปกติแต่ความรู้สึกของเจ้าสาวกลับเต็มไปด้วยความสับสนและไม่สบายใจ เธอคิดในใจว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นในวันนี้ เพียงแค่ชั่วขณะนั้นความเงียบสงัดกลับกลายเป็นเสียงหัวใจที่เต้นเร็วขึ้น แต่ในความเงียบสงบยังมีอะไรบางอย่างที่เธอยังไม่รู้ในขณะที่เจ้าสาวพยายามตั้งสติทุกคนรอบตัวกลับหันไปทางแม่ผัวที่ยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องบางคนพึมพำกันในลมหายใจทำไมแม่ผัวถึงทำแบบนี้ เจ้าสาวหันไปมองแม่ผัวอีกครั้งใบหน้าของเธอแสดงออกถึงความเครียดและไม่พอใจ แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าสาวตกใจยิ่งกว่าคือสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเธอ แม่ผัวเดินกลับไปที่โต๊ะพึมพำบางอย่างกับตัวเองแต่เจ้าสาวรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่ยังคงอยู่บนใบหน้าแม้จะพยายามเช็ดออกไปแล้วก็ตาม เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกไปความเงียบที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ตอนนี้กลับแทรกซึมไปในใจของเจ้าสาวทุกการเคลื่อนไหวรอบตัวเหมือนจะช้าลงราวกับเวลายืดออกไป เสียงเคาะแก้วเพื่อให้คนเงียบฟังยังคงดังอยู่แต่เจ้าสาวกลับไม่สามารถจดจ่อกับมันได้ความคิดของเธอหมุนวนไปในหัวทำไมแม่ผัวถึงทำแบบนี้ เธอพยายามดึงสติกลับมาและมองไปที่สามีที่ยืนอยู่ข้างๆเขามองกลับมาอย่างสงบสายตาของเขาดูเหมือนจะไม่รู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศแต่ความรู้สึกในใจของเจ้าสาวกลับเต็มไปด้วยคำถาม เพราะความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิดมันเข้ามาแทรกซึมในใจเธอคิดว่าแม่ผัวจะยอมรับเธอและรักเธอเหมือนลูกสาวคนหนึ่งแต่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เจ้าสาวรู้สึกเหมือนท้องฟ้ากลายเป็นสีเทาไม่ว่าเธอจะพยายามสงบสติอารมณ์เท่าไรความรู้สึกหงุดหงิดก็ยังไม่หายไป แล้วในช่วงเวลานั้นเองเจ้าสาวได้ยินเสียงกระซิบจากเพื่อนเจ้าสาวที่ยืนข้างๆว่าเธอไม่รู้หรอกว่าแม่ผัวรู้ความลับอะไรบางอย่างหรือเปล่า คำพูดนั้นทำให้เจ้าสาวหยุดคิดแม้ว่าเพื่อนเจ้าสาวจะพูดเบาๆแต่ความหมายของคำพูดนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกถึงความอึดอัดที่ยากจะหลีกเลี่ยง บางทีความจริงที่แม่ผัวกำลังซ่อนอยู่อาจจะเป็นสิ่งที่เธอเองยังไม่เคยรู้ เจ้าสาวรู้สึกถึงความเย็นที่แล่นไปทั่วร่างเมื่อคำพูดของเพื่อนเจ้าสาวแทรกซึมเข้าไปในใจความลับที่แม่ผัวอาจจะเก็บซ่อนไว้ทำให้เธอไม่สามารถหลีกหนีจากความรู้สึกอึดอัดนี้ได้ เธอมองไปที่สามีที่ยืนข้างๆท่ามกลางความสนุกสนานของผู้คนในงานแต่มือของเขากลับไม่ยื่นมาช่วยเธอเขาดูเหมือนจะไม่รู้สึกถึงอะไรเลยสายตาของเขาทอดมองไปที่แม่ผัวและผู้คนรอบตัวอย่างสงบ ทำไมเขาถึงไม่เข้าใจเจ้าสาวคิดในใจขณะที่มือของเธอยังคงเช็ดน้ำที่ยังคงเหลือบนใบหน้าแต่ทุกครั้งที่เธอสัมผัสมันกลับรู้สึกเหมือนกับการที่มีสิ่งที่ไม่สามารถขจัดออกไปได้ ในขณะที่เสียงดนตรีกลับดังขึ้นมาอีกครั้งสายตาของเจ้าสาวกลับไปจ้องมองแม่ผัวที่ยืนอยู่ห่างออกไปหญิงสาวเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติในตัวแม่ผัวเธอสังเกตเห็นรอยยิ้มแปลกๆที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนจากแม่ผัว แม่ผัวไม่ได้ยิ้มแบบที่คนทั่วไปยิ้มแต่รอยยิ้มของเธอเหมือนกับการรู้ความลับบางอย่างที่คนอื่นไม่รู้เจ้าสาวเริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ท่ามกลางความอึดอัดนั้นเจ้าสาวตัดสินใจที่จะเข้าไปถามแม่ผัวทันทีแม่ผัวคะทำไมถึงทำแบบนี้กับฉัน แม่ผัวหันมามองเธออย่างไม่รีบร้อนก่อนที่จะตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาเธอคิดว่าเราไม่รู้เหรอว่าอะไรที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอ คำพูดนั้นทำให้เจ้าสาวใจหายไปชั่วขณะเธอไม่เข้าใจว่าแม่ผัวหมายถึงอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่ๆคือความรู้สึกที่แผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเธอ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่การทำให้ตกใจแต่เป็นการทำให้เธอรู้สึกเหมือนเธอไม่ได้อยู่ในงานแต่งงานของตัวเอง แม่ผัวหมายถึงอะไรเจ้าสาวถามเสียงสั่นเธอพยายามสงบสติอารมณ์แต่คำพูดนั้นกลับทำให้ความสับสนในใจของเธอมากขึ้น แม่ผัวมองเธอด้วยดวงตาที่ราวกับจะบอกว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะรู้ความจริง แต่ในความเงียบที่แสนยาวนานนั้นเจ้าสาวเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่ไม่สามารถอธิบายได้ในคำพูดของแม่ผัวความเย็นที่เคยสัมผัสตอนที่น้ำกระทบใบหน้าเธอตอนนี้มันกลายเป็นความหนาวเย็นในใจของเธอ บางทีความจริงที่แม่ผัวพูดถึงมันอาจจะเป็นบางสิ่งที่เธอไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ เจ้าสาวรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ก่อกลุ่มอยู่ในอกความรู้สึกของการที่เธอไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปทำให้หัวใจเธอเต้นรัวราวกับมีบางอย่างกำลังจะเปิดเผยที่เธอไม่เคยคาดคิด เธอจ้องตาแม่ผัวที่ยืนอยู่ตรงหน้าใบหน้าของแม่ผัวไม่แสดงความรู้สึกใดๆราวกับเธอกำลังตั้งใจให้เจ้าสาวรู้สึกกดดันในขณะที่บรรยากาศรอบตัวกลับเงียบลงจนสามารถได้ยินเสียงลมหายใจของเธอเอง เธอควรไปล้างหน้าซะคำพูดของแม่ผัวยังคงดังในหัวของเจ้าสาวมันไม่ใช่แค่คำสั่งแต่เหมือนเป็นการท้าทายที่สะท้อนความไม่พอใจที่ซ่อนอยู่ เจ้าสาวพยายามสงบสติอารมณ์แต่กลับไม่สามารถหลีกหนีจากความรู้สึกอึดอัดที่แผ่กระจายอยู่ในทุกมุมของงานแต่งเธอหันไปมองผู้คนในงานทุกคนยังคงอยู่ในโลกของตัวเองบางคนหัวเราะบางคนพูดคุยแต่ไม่มีใครสังเกตเห็นถึงความตึงเครียดที่เกิดขึ้นตรงนี้ แล้วเสียงของแม่ผัวก็ดังขึ้นอีกครั้งในความเงียบเธอไม่รู้หรอกว่าฉันรู้เรื่องอะไร คำพูดนี้ทำให้เจ้าสาวต้องหยุดคิดขณะที่ความรู้สึกอึดอัดที่เคยมีเริ่มกลายเป็นความสงสัยที่ลึกลงไปในใจของเธอ แม่ผัวรู้เรื่องอะไรเจ้าสาวคิดในใจและจ้องมองแม่ผัวที่ยืนเงียบอยู่ตรงนั้นเธอรู้สึกเหมือนกับว่าแม่ผัวกำลังจะบอกบางอย่างที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ถ้าเธอไม่ไปล้างหน้าซะสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นความจริงอาจจะกลายเป็นแค่ภาพลวงตาคำพูดนั้นเป็นเหมือนการเตือนภัยที่ทำให้เจ้าสาวรู้สึกว่าโลกของเธอกำลังจะสั่นคลอน เจ้าสาวพยายามหายใจลึกๆและตั้งสติแต่ในขณะเดียวกันความกลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ก็เริ่มแทรกซึมเข้ามา เธอไม่ได้แค่สงสัยในคำพูดของแม่ผัวแต่รู้สึกถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแม่ผัวตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นการตั้งใจทดสอบบางอย่าง เจ้าสาวเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆมุ่งไปที่ห้องน้ำในงานเพื่อที่จะไปล้างหน้าดังคำสั่งของแม่ผัวขณะที่ทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ยังค้างคาใจ แต่เมื่อเธอเข้าไปในห้องน้ำและมองตัวเองในกระจกสิ่งที่สะท้อนออกมาทำให้เธอรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ถูกต้องเจ้าสาวยืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำสบตากับตัวเองในเงาสะท้อนที่มืดมัวและขุ่นมัวจากน้ำที่ยังคงหยดลงบนใบหน้าน้ำเย็นที่เธอเช็ดออกจากใบหน้าเมื่อครู่ตอนนี้กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่เธอไม่สามารถหลีกหนีได้ เธอพยายามดึงสติกลับมามองตาตัวเองในกระจกแต่ความรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ก็ก่อตัวขึ้นในใจใบหน้าของเธอยังคงเปียกและเย็นอยู่และในใจของเธอเองเริ่มรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่เพิ่มมากขึ้น เจ้าสาวหันไปมองห้องน้ำรอบๆซึ่งค่อนข้างเงียบสงบเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองสายตาของเธอเหลือบไปเห็นบางสิ่งที่สะท้อนในกระจกนั่นคือเงาที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเธอ เธอสะดุ้งตกใจและหันกลับไปทันทีแต่ไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังเธอเหลือเพียงแค่ผนังห้องน้ำที่มืดและสะท้อนเงาของเธอเอง เธอสบตาตัวเองในกระจกอีกครั้งและในขณะที่แสงไฟส่องกระทบที่ใบหน้าของเธอเธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปในดวงตาของเธอเอง มันคืออะไรเจ้าสาวถามตัวเองในใจขณะที่เธอรู้สึกว่าบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆเธอหันกลับไปมองที่ทางเดินและคิดถึงคำพูดของแม่ผัวเธอไม่รู้หรอกว่าฉันรู้เรื่องอะไรทุกคำพูดที่เธอได้ยินเริ่มตีตื้นขึ้นในหัวของเธออย่างรวดเร็ว เธอกระตุกตัวเมื่อคิดถึงการที่แม่ผัวบอกว่ามีบางอย่างที่เธอไม่รู้และคำพูดของแม่ผัวยิ่งทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นคงมากยิ่งขึ้น เจ้าสาวกลืนน้ำลายลงไปแล้วหันกลับไปที่กระจกอีกครั้งและในขณะนั้นเองบางสิ่งในดวงตาของเธอเริ่มเปลี่ยนไปเหมือนกับภาพลวงตาที่สะท้อนออกมาจากกระจก เธอเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในกระจกเหมือนกับมันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเธอเองที่มันพยายามจะดึงเธอเข้าไปในบางสิ่งที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ เจ้าสาวรู้สึกว่าในตอนนี้เธอกำลังจะพบกับบางสิ่งที่มันไม่ใช่แค่ความเครียดจากการแต่งงานแต่เป็นความจริงที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เธอกระทืบเท้าลงและมองไปที่ตัวเองในกระจกอีกครั้งคราวนี้เธอไม่รู้สึกกลัวเท่าครั้งก่อนแต่ในความรู้สึกนั้นกลับเต็มไปด้วยความสงสัยที่ยังไม่สามารถคลี่คลายได้ เธอตัดสินใจเดินออกจากห้องน้ำและกลับไปหาผู้คนในงานขณะที่หัวใจของเธอยังคงเต้นแรงความสงสัยนั้นยังคงตามเธอไปทุกย่างก้าว บางทีความจริงที่แม่ผัวพูดถึงอาจจะรอการเปิดเผยในเวลานี้เจ้าสาวเดินกลับไปที่งานอย่างช้าๆทุกก้าวที่เธอเดินรู้สึกเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆราวกับทุกสิ่งในตัวเธอถูกถ่วงด้วยคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบความสงสัยเกี่ยวกับสิ่งที่แม่ผัวพูดทำให้เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในความมืดที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ เมื่อเธอกลับถึงห้องจัดงานทุกคนยังคงสนุกสนานกับการเต้นรำและพูดคุยแต่เจ้าสาวกลับรู้สึกแปลกแยกจากพวกเขาโลกของเธอดูเหมือนจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งที่ยังคงเป็นส่วนของความฝันในงานแต่งงานและอีกส่วนหนึ่งที่เต็มไปด้วยความจริงที่ซ่อนอยู่ เธอมองไปที่สามีที่ยืนอยู่ข้างๆเขายิ้มและดูเหมือนจะไม่รู้สึกอะไรผิดปกติแต่เจ้าสาวกลับไม่สามารถละทิ้งความรู้สึกที่หนักหน่วงในใจได้ แม่ผัวยังคงยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของงานสายตาของเธอจ้องมองมาแต่ก็ยังคงเงียบไม่มีท่าทางอะไรที่บ่งบอกถึงความรู้สึกภายในแต่เจ้าสาวรู้สึกว่าแม่ผัวนั้นกำลังคอยอะไรบางอย่างจากเธอ ในขณะที่เจ้าสาวกำลังเดินกลับไปหาสามีเสียงจากแม่ผัวดังขึ้นอีกครั้งเธอจะต้องเรียนรู้ว่าทุกสิ่งในชีวิตมีราคา คำพูดนั้นเหมือนกับการท้าทายที่ดังในหูของเจ้าสาวมันทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นนั้นเต็มไปด้วยความลับที่ไม่อาจเปิดเผยได้ เจ้าสาวหันกลับไปมองแม่ผัวอีกครั้งและทันใดนั้นความรู้สึกบางอย่างเริ่มเข้ามาในใจของเธอความรู้สึกที่ว่าแม่ผัวอาจจะรู้บางสิ่งที่เธอเองยังไม่รู้และมันอาจจะเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ สามีของเจ้าสาวมองเธอด้วยสายตาที่สงบแต่ความสงบในดวงตาของเขากลับทำให้เจ้าสาวรู้สึกว่าเขากำลังปกปิดบางอย่างเช่นกัน เจ้าสาวเริ่มรู้สึกถึงความไม่แน่นอนในทุกสิ่งทุกคำพูดที่ถูกกล่าวออกมาดูเหมือนจะมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในแต่ละคำพูด มันทำให้เธอไม่สามารถไว้วางใจอะไรได้เลยในตอนนี้ เธอไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในคืนนี้จะนำพาเธอไปที่ไหนแต่เธอรู้แค่ว่าความลับที่เธอไม่เคยคาดคิดกำลังจะเผยออกมาในที่สุด และเมื่อเธอมองไปยังแม่ผัวอีกครั้งในตอนนี้เจ้าสาวเริ่มคิดว่าอาจถึงเวลาที่เธอจะต้องเผชิญกับความจริงที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดนี้ เจ้าสาวรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ซึมเข้ามาในร่างกายเมื่อสายตาของแม่ผัวยังคงจับจ้องอยู่ความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในสายตาเหล่านั้นทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นคงความสงบในตัวสามีทำให้เจ้าสาวยิ่งสงสัยว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ ในขณะที่งานยังคงดำเนินไปเหมือนปกติทุกคนดูเหมือนจะสนุกสนานแต่เจ้าสาวกลับรู้สึกเหมือนเธอกำลังอยู่ในโลกที่แปลกแยกไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไปความรู้สึกที่เคยมีความสุขในวันแต่งงานตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความเครียดและความสงสัย เจ้าสาวเดินไปข้างหน้าอีกครั้งแต่มือของเธอยังคงสั่นเล็กน้อยขณะที่ใจของเธอยังคงปั่นป่วนไม่สามารถคุมตัวเองได้เมื่อเธอมองไปที่สามีเขายิ้มให้เธอเหมือนเดิม แต่รอยยิ้มของเขากลับไม่ทำให้เธอรู้สึกดีเหมือนก่อนหน้านี้มันเหมือนกับรอยยิ้มที่ปกปิดบางสิ่งบางอย่าง เจ้าสาวต้องการคำตอบต้องการรู้ว่าทำไมแม่ผัวถึงทำเช่นนี้และทำไมสามีของเธอถึงไม่ยอมพูดอะไรเลย ในที่สุดเจ้าสาวตัดสินใจว่าจะถามสามีตรงๆเธอเข้าไปหามือของเขาและจับมันแน่นทำไมแม่ผัวถึงทำแบบนี้ เธอถามเสียงแผ่วๆแต่คำถามของเธอกลับแฝงไปด้วยความกดดัน สามีของเธอหยุดยิ้มไปชั่วขณะและมองมาที่เธอด้วยสายตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเขาหลบสายตาของเธอและพูดขึ้นเสียงต่ำมันไม่ใช่เวลาที่จะพูดเรื่องนี้ตอนนี้ เจ้าสาวรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอถูกกระแทกหนักๆคำตอบนั้นยิ่งทำให้เธอรู้สึกสับสนมากขึ้นเธอเคยคิดว่าเขาจะปกป้องเธอในทุกสถานการณ์แต่ตอนนี้เขากลับทำเหมือนกับว่าเธอไม่ควรจะรู้สิ่งที่เกิดขึ้น ทำไม เธอถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงแต่ยังคงเต็มไปด้วยความสงสัยทำไมไม่บอกฉัน สามีของเธอเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะถอนหายใจเพราะบางครั้ง ความจริงมันก็อันตรายเกินไปเธอไม่พร้อมที่จะรับมัน เจ้าสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบของเธอกำลังจะพังทลายลงเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าในวันแต่งงานที่ควรจะเต็มไปด้วยความสุขกลับกลายเป็นการเริ่มต้นของความลับและความอึดอัดที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เธอมองไปที่แม่ผัวที่ยืนอยู่ที่มุมห้องการพูดคุยกับสามีทำให้เธอเริ่มสงสัยว่าแม่ผัวรู้เรื่องอะไรที่เธอไม่รู้และสิ่งที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของแม่ผัวนั้นจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปหรือไม่ แต่สิ่งที่เจ้าสาวรู้ในตอนนี้คือเธอจะต้องหาคำตอบให้ได้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เธอต้องเผชิญในอนาคตเจ้าสาวรู้สึกเหมือนการตกลงไปในหลุมลึกที่ไม่มีทางออกทุกคำที่พูดออกมาจากปากสามีทำให้เธอเริ่มรู้สึกถึงความไม่แน่นอนในชีวิตคู่ของเธอทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อและหวังว่าจะเป็นความจริงกลับกลายเป็นเงามืดที่ซ่อนอยู่ในความลับ สามีของเธอมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเครียดแต่เจ้าสาวไม่สามารถรับคำตอบนี้ได้เธอไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองอยู่อย่างไร้คำตอบต่อไปได้ ทำไมไม่บอกฉันเจ้าสาวถามด้วยเสียงที่สั่นไม่สามารถระงับความรู้สึกในใจของเธอได้ความเจ็บปวดจากการถูกปกปิดความจริงนั้นเริ่มทวีคูณขึ้นในใจ สามีเงียบไปอีกครั้งเขามองไปที่แม่ผัวที่ยืนอยู่ห่างๆและถอนหายใจก่อนจะยอมพูดขึ้นเสียงต่ำบางครั้ง ความจริงมันเจ็บปวดเกินไปสำหรับคนที่ไม่พร้อมจะรับมัน เจ้าสาวรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากทุกสิ่งทุกคำพูดของสามีดูเหมือนจะเป็นการปิดกั้นมากกว่าที่จะช่วยเธอเข้าใจอะไรสักอย่างความรู้สึกของการถูกทรยศเริ่มกัดกินจิตใจของเธอ แต่ฉันต้องรู้เจ้าสาวพูดเสียงแผ่วแต่เต็มไปด้วยความแน่วแน่มันเกี่ยวกับอะไรทำไมแม่ผัวถึงทำแบบนี้กับฉัน ในที่สุดสามีของเธอก็ยอมพูดบางสิ่งที่ทำให้หัวใจของเธอตกลงไปในท้องแม่ผัวเธอ เธอรู้เรื่องที่ฉันทำกับเธอในอดีตคำพูดนั้นทำให้เจ้าสาวหยุดชะงักหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะออกจากอก อะไรนะเจ้าสาวถามเสียงสั่นโดยไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เธอได้ยิน มันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่เราจะแต่งงานเรื่องที่แม่ผัวรู้ดีและมันทำให้เธอเกลียดฉันเกลียดเธอเขาตอบเสียงต่ำและเครียด เจ้าสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบของเธอกำลังพังทลายความจริงที่เปิดเผยในตอนนี้ทำให้เธอแทบไม่สามารถหายใจได้สิ่งที่เธอคิดว่าเป็นความสุขในชีวิตคู่กลับกลายเป็นปัญหาที่เธอไม่เคยคาดคิด เธอหันไปมองแม่ผัวที่ยังคงยืนอยู่ห่างๆใบหน้าของแม่ผัวยังคงสงบแต่ความรู้สึกที่แฝงอยู่ในสายตาของเธอกลับทำให้เจ้าสาวรู้สึกถึงการถูกปกปิดบางอย่างที่รุนแรง ทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรกเจ้าสาวถามเสียงสั่นน้ำตาเริ่มรื้นขึ้นในดวงตาแต่เธอยังไม่ยอมปล่อยให้มันไหลออกมา สามีของเธอถอนหายใจเพราะฉันกลัวว่าเธอจะทิ้งฉันไปและฉันก็กลัวว่าแม่ผัวจะทำให้เธอเชื่อว่าทุกอย่างมันผิดไป เจ้าสาวรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ท่วมท้นในใจตอนนี้เธอไม่เพียงแค่สงสัยในความสัมพันธ์ของเธอแต่เธอรู้สึกเหมือนถูกหลอกและปิดกั้นจากสิ่งที่ควรจะเป็นความจริง ฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับมันเจ้าสาวพูดเสียงเบาทุกคำพูดเหมือนจะหลุดออกมาจากความลึกของจิตใจที่ไม่สามารถเยียวยาได้ แล้วในขณะที่บรรยากาศในงานแต่งยังคงดำเนินไปอย่างปกติเจ้าสาวรู้ว่าเธอกำลังยืนอยู่ที่ขอบแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอเอง เจ้าสาวรู้สึกเหมือนโลกของเธอกำลังแตกออกเป็นสองส่วนขณะที่เสียงเพลงและเสียงหัวเราะยังคงดังอยู่ในงานแต่ใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความสงสัยทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะเป็นภาพลวงตาความสุขที่เธอเคยคิดว่ามีในวันนี้กลับเต็มไปด้วยรอยแผลที่เธอไม่สามารถมองข้ามไปได้ เธอมองไปที่สามีที่ยืนอยู่ข้างๆเขาดูเหมือนจะเป็นคนที่เธอรู้จักแต่ในตอนนี้เขากลับเป็นเพียงแค่คนที่ปกปิดความจริงไว้ทั้งหมดเจ้าสาวไม่รู้ว่าเธอควรทำอย่างไรกับความรู้สึกนี้ ทำไมถึงไม่บอกฉันตั้งแต่แรกคำถามนั้นวงเวียนอยู่ในหัวของเธออย่างไม่หยุดหย่อนมันเหมือนกับว่าทุกคำตอบที่ได้รับจากสามีไม่สามารถลบล้างความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้นในใจของเธอได้ เจ้าสาวถอนหายใจยาวๆก่อนจะหันไปมองแม่ผัวที่ยืนอยู่ในมุมห้องมองไปที่เธอด้วยสายตาที่ไม่อาจคาดเดาได้ความรู้สึกที่ได้ยินจากสามีทำให้เจ้าสาวรู้สึกเหมือนเป็นหมากในเกมที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีคนเล่นอยู่ ในที่สุดเจ้าสาวตัดสินใจที่จะเข้าไปหาแม่ผัวเธอไม่สามารถทนต่อความสงสัยที่ครอบงำเธอได้อีกต่อไป ก้าวแรกของเธอดูมั่นคงแต่ยิ่งใกล้เข้าไปถึงแม่ผัวความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความกดดันและความไม่แน่นอนยิ่งทวีคูณขึ้นเจ้าสาวกลืนน้ำลายและตัดสินใจถามคำถามที่ค้างคาใจมานาน แม่ผัวคะมีอะไรที่ฉันควรรู้เจ้าสาวถามเสียงที่เบาแต่หนักแน่นสายตาของเธอจ้องไปที่แม่ผัวที่ยืนอยู่ห่างๆแม่ผัวมองกลับมาด้วยสายตาที่ไม่สามารถอธิบายได้ขณะที่เจ้าสาวยืนรอคำตอบ เธอคงยังไม่พร้อมที่จะรับฟังความจริงแม่ผัวตอบเสียงต่ำและเจ้าสาวก็รู้สึกเหมือนหัวใจของเธอถูกหยุดลงด้วยคำพูดนั้น ทำไมเจ้าสาวถามความสงสัยยังคงกัดกร่อนในใจของเธอ บางทีการรู้ความจริงอาจจะทำให้เธอเจ็บปวดเกินไปแม่ผัวยิ้มบางๆแต่รอยยิ้มนั้นกลับทำให้เจ้าสาวรู้สึกเหมือนเธอกำลังจะสูญเสียสิ่งที่มีค่าไปตลอดกาล เจ้าสาวไม่สามารถหยุดคำถามในใจได้อีกต่อไปทุกคำพูดของแม่ผัวเหมือนจะเป็นคำท้าทายที่ให้เธอเผชิญกับความจริงที่เธอไม่พร้อมรับ และในขณะที่บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการเต้นรำเจ้าสาวรู้ดีว่าเธอกำลังยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่และไม่สามารถย้อนกลับได้เจ้าสาวยืนอยู่ตรงนั้นสายตาของเธอยังคงจับจ้องที่แม่ผัวแต่คำพูดของแม่ผัวยังคงสะท้อนอยู่ในหูของเธอการรู้ความจริงอาจจะทำให้เธอเจ็บปวดเกินไปมันเหมือนกับการเตือนว่าโลกทั้งใบที่เธอรู้จักอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนที่เธอคิด ใจของเจ้าสาวเริ่มหนักขึ้นทุกสิ่งรอบตัวเริ่มเบลอไปเมื่อความสงสัยครอบงำหัวใจของเธอ ความจริงที่ซ่อนอยู่มีพลังที่จะทำลายทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อและตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้าแม้จะกลัวว่าจะเจอกับสิ่งที่เธอไม่อยากรู้ก็ตาม เธอหันไปมองสามีที่ยืนอยู่ห่างๆดวงตาของเขายังคงเต็มไปด้วยความเครียดแต่ก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรที่ชัดเจน สายตาของเขาพยายามหลีกเลี่ยงเธอเหมือนกับว่าเขากลัวที่จะทำให้เธอรู้ความจริง เจ้าสาวสูดหายใจลึกๆก่อนที่จะตัดสินใจอีกครั้งเธอไม่สามารถเดินหนีจากความสงสัยนี้ได้อีกต่อไป ความจริงที่เธอไม่เคยรู้จักกำลังจะเปิดเผยต่อหน้าต่อตาเธอและในขณะนั้นเธอรู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเผชิญหน้ากับมัน แม่ผัวคุณรู้เรื่องอะไรที่ฉันไม่รู้เจ้าสาวถามคำถามนั้นอีกครั้งเสียงของเธอเต็มไปด้วยความเครียดและความไม่มั่นคง แม่ผัวมองเธอด้วยความนิ่งสงบก่อนจะเริ่มพูดเธอเคยได้ยินเรื่องของอดีตของสามีเธอไหม คำพูดนั้นทำให้เจ้าสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุนทุกอย่างรอบตัวเธอค่อยๆเริ่มมืดลงราวกับว่าแม่ผัวกำลังจะบอกเธอเรื่องราวที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยินในวันนี้ อดีตของเขาคืออะไรเจ้าสาวถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่ก็ไม่สามารถหยุดคำถามที่หลุดออกไปจากปากได้ แม่ผัวนิ่งไปสักพักก่อนจะพูดออกมาเบาๆบางครั้งการที่เรารู้ความจริง มันอาจจะทำให้เธอทิ้งเขาไปจริงๆเจ้าสาวมองไปที่แม่ผัวคำพูดนั้นราวกับการกระชากผ้าคลุมความจริงออกจากตัวเธอ เธอรู้ว่าคำตอบนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล และในขณะที่เสียงเพลงในงานยังคงเล่นต่อไป เจ้าสาวรู้ว่าเธอกำลังยืนอยู่ในที่ที่ไม่มีทางกลับหลังอีกแล้ว เจ้าสาวรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอกำลังจะหลุดออกจากอกคำพูดของแม่ผัวสะท้อนในหูเธอบางครั้งการที่เรารู้ความจริง มันอาจจะทำให้เธอทิ้งเขาไปจริงๆทุกคำที่ออกจากปากแม่ผัวเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมา เจ้าสาวไม่สามารถหลบหลีกความรู้สึกที่มาจากภายในได้อีกต่อไป เธอจ้องตาแม่ผัวอย่างไม่รู้จะพูดอะไรบรรยากาศรอบตัวเธอเริ่มหมุนวนไปทั่วทุกอย่างดูเหมือนจะช้าลงเสียงพูดคุยและหัวเราะในงานเริ่มหายไปเสียงเดียวที่เธอได้ยินคือเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นแรง อดีตของเขาคืออะไรเจ้าสาวถามอีกครั้งน้ำเสียงของเธอสั่นเล็กน้อยไม่สามารถเก็บความสงสัยได้อีกต่อไป แม่ผัวมองเธอด้วยสายตาที่ลึกซึ้งราวกับเธอกำลังมองเข้าไปในจิตใจของเจ้าสาวเขามีความลับที่ไม่เคยบอกใครความลับที่มันจะทำให้เธอเปลี่ยนไปตลอดกาลแม่ผัวพูดเบาๆแต่เสียงนั้นกลับทำให้เจ้าสาวรู้สึกเหมือนกำลังตกลงไปในเหวที่มืดมิด เจ้าสาวรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มหายไปโลกทั้งโลกดูเหมือนจะมืดไปหมดความสงสัยที่เธอเก็บไว้ในใจตอนนี้กลับกลายเป็นความกลัวที่แผ่กระจายไปทั่วร่างกาย แม่ผัวคุณหมายถึงอะไรเจ้าสาวถามเสียงแผ่วคำถามนั้นกลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความต้องการที่จะรู้ความจริง แม่ผัวยิ้มบางๆแต่รอยยิ้มของเธอกลับดูเหมือนการเตือนภัยมากกว่าความหวังบางครั้งความจริงที่เราค้นหามันอาจจะทำให้ทุกอย่างแตกสลาย เจ้าสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบของเธอกำลังจะพังทลายสิ่งที่เธอเคยเชื่อทุกความหวังที่เธอมีในตัวสามีตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความสงสัยและความไม่แน่นอนทุกสิ่งที่เธอเคยเห็นเป็นแค่ภาพลวงตา เธอกลับมองไปที่สามีที่ยืนอยู่ห่างๆเขาดูเหมือนจะไม่รู้สึกอะไรแต่เจ้าสาวรู้ว่าเขามีบางอย่างที่เขากำลังปกปิดเธอไม่สามารถทนอยู่กับความรู้สึกที่อึดอัดนี้ได้อีกต่อไป ทำไมไม่บอกฉันเจ้าสาวถามอีกครั้งน้ำตาเริ่มคลอในดวงตาความเจ็บปวดจากการถูกปิดบังทำให้หัวใจของเธอกระตุก สามีของเธอเดินเข้ามาหาเธอเขาหยุดตรงหน้าและจับมือของเธอเบาๆฉันไม่อยากให้เธอต้องเจอความจริงที่มันจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเขาพูดเสียงต่ำแต่เจ้าสาวสามารถได้ยินความสับสนและความกังวลในเสียงของเขา เจ้าสาวถอนหายใจรู้สึกเหมือนตัวเองถูกบีบคั้นให้ต้องเลือกระหว่างความรักและความจริงสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นความรักที่มั่นคงตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความแปรปรวนและความลับ เธอจับมือสามีไว้แน่นและมองเขาตรงๆถ้าเธอรักฉันฉันต้องรู้ความจริงทั้งหมด สามีของเธอไม่ตอบเขาหยุดนิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะยอมพูดออกมาเบาๆเขามีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในอดีตเขาเคยรักใครบางคนมาก่อนที่ทำให้แม่ผัวของเธอเกลียดเขาและอยากให้เธอรู้ เจ้าสาวตกตะลึงคำตอบนี้ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้นความรักที่เธอเคยเชื่อกลับเต็มไปด้วยรอยแผลที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ในขณะที่เสียงดนตรีในงานเริ่มดังขึ้นอีกครั้งเจ้าสาวรู้สึกเหมือนเธอหลุดออกจากความจริงที่เธอเคยรู้จักเธอไม่สามารถหาคำตอบที่สมบูรณ์ได้แต่เธอรู้ว่าเธอกำลังยืนอยู่ที่จุดที่ทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเจ้าสาวรู้สึกเหมือนว่าเวลาหยุดหมุนทุกครั้งที่คำพูดจากสามีของเธอเข้ามาในหัว ความจริงที่เธอไม่เคยรู้กำลังกัดกร่อนทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อมาจนหมดสิ้นความรักที่เธอมีให้กับสามีเริ่มเปลี่ยนไปความสงสัยเริ่มทวีคูณขึ้นจนแทบจะกลายเป็นความเจ็บปวด เขามีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในอดีตคำพูดของสามีดังก้องในหัวของเธอเจ้าสาวไม่สามารถหายใจได้ตามปกติขณะที่จิตใจของเธอกลับหมุนไปทั่วเสมือนทุกอย่างเริ่มแตกสลายและไม่สามารถรวบรวมมันกลับมาได้ เธอมองไปที่สามีที่ยืนอยู่ข้างๆเขาหลบสายตาของเธอเหมือนเขากลัวจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาเคยทำพูดออกมาแต่กลับไม่ยอมเปิดเผยทั้งหมดเจ้าสาวรู้สึกเหมือนกำลังหลงอยู่ในห้วงความคิดที่ไม่อาจหลีกหนีได้ สามีท่านหมายความว่าอย่างไรเจ้าสาวถามคำถามนั้นอย่างไม่แน่ใจแต่ทุกคำในใจเต็มไปด้วยความคับแค้นและความโกรธที่ทำให้เธอไม่สามารถหยุดพูดออกไปได้ สามีเงียบไปสักพักแล้วก็ค่อยๆพูดออกมามันยากเกินไปที่จะบอกเธอทุกอย่างในตอนนี้แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตมันกำลังส่งผลกระทบมาที่เราในตอนนี้ เจ้าสาวยังคงมองเขาด้วยความมืดมนในใจทุกคำที่พูดเหมือนจะเป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถรับได้และเธอก็ไม่รู้ว่าจะไปต่ออย่างไร แม่ผัวรู้เรื่องทั้งหมดเจ้าสาวถามเสียงสั่นความคิดเริ่มแยกออกจากกันไม่สามารถรวบรวมได้ สามีพยักหน้าเล็กน้อยใช่แม่ผัวรู้แต่เธอก็ทำเหมือนว่าเธอไม่รู้เพื่อไม่ให้เธอเจ็บปวดมากเกินไป เจ้าสาวรู้สึกเหมือนถูกตีหัวแรงๆทุกคำพูดที่สามีพูดทำให้เธอเหมือนถูกดึงไปในโลกที่ไม่รู้จักและเธอไม่สามารถหาทางออกจากมันได้ เธอหันกลับไปมองแม่ผัวที่ยังคงยืนอยู่ที่มุมห้องรอยยิ้มของแม่ผัวในตอนนี้ดูเหมือนการเตือนว่าเธอกำลังถูกจับตามองจากทุกทิศทางเธอรู้ว่าแม่ผัวนั้นเป็นผู้ที่รู้ทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่และเจ้าสาวก็รู้ว่าความจริงที่แม่ผัวรู้นั้นกำลังจะทำลายทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อในชีวิตนี้ ทำไมแม่ผัวถึงไม่บอกฉันเจ้าสาวถามเสียงต่ำใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด แม่ผัวยิ้มอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันกลับไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้บางครั้งการให้คนรู้ความจริงมันไม่ใช่การช่วยให้เขามีความสุขแต่มันอาจจะทำให้เขาสูญเสียทุกสิ่งที่มี คำพูดนั้นทำให้เจ้าสาวรู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าไปในถนนที่ไม่มีทางกลับเธอกำลังยืนอยู่ในจุดที่เต็มไปด้วยความจริงที่ไม่สามารถหันหลังกลับได้ แล้วตอนนี้จะทำยังไงเจ้าสาวถามตัวเองในใจเธอรู้ว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปแต่เธอกลับไม่แน่ใจว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปในความมืดนี้ เจ้าสาวยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบความรู้สึกที่อัดอั้นและท่วมท้นอยู่ในใจเธอเธอไม่สามารถหันหลังให้กับความจริงที่ถูกเปิดเผยออกมาได้ทุกคำพูดที่แม่ผัวและสามีพูดเหมือนเป็นก้อนหินที่กดทับเธอทำให้เธอไม่สามารถหายใจได้อย่างเต็มที่ ในขณะที่เจ้าสาวยังคงยืนอยู่ตรงนั้นสายตาของเธอจ้องมองไปที่สามีที่ยืนอยู่ข้างๆเขากลับหลบตาเธออีกครั้งราวกับว่าเขากำลังหลบหลีกอะไรบางอย่างที่เขาไม่อยากให้เธอเห็นแต่เธอกลับรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้เขากำลังทิ้งเธอไว้ในโลกที่แสนมืดมนนี้ ฉันต้องการคำตอบเจ้าสาวพูดเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดทำไมถึงต้องปกปิดความจริงทั้งหมดนี้จากฉัน สามีของเธอถอนหายใจและค่อยๆหันมามองเธอเขาก้าวเข้ามาใกล้แต่ไม่พูดอะไรคำพูดที่เคยออกจากปากของเขากลับเงียบไปเหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศ ฉันไม่อยากให้เธอต้องเจ็บปวดกับมันเขาพูดในที่สุดน้ำเสียงของเขาฟังดูเหนื่อยล้า เจ้าสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบของเธอกำลังสั่นคลอนแต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถหลบหนีจากมันได้อีกต่อไปทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อรักหรือไว้วางใจตอนนี้กลับเป็นภาพลวงตาที่เธอไม่อาจจะหวนกลับไปได้ แต่นี่คือชีวิตของฉันเจ้าสาวพูดออกไปด้วยความเจ็บปวดมันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนอีกต่อไปแล้ว มันคือความจริงที่ฉันต้องการจะรู้ เธอหันไปมองแม่ผัวอีกครั้งในตอนนี้แม่ผัวยืนอยู่ในมุมมืดของห้องหันมองพวกเธอด้วยสายตาที่ไม่สามารถอธิบายได้คำพูดของแม่ผัวนั้นกลับมาแวบหนึ่งในใจของเจ้าสาวบางครั้งการที่รู้ความจริงมันอาจจะทำให้ทุกอย่างแตกสลาย เจ้าสาวรู้สึกถึงความเครียดที่ท่วมท้นในใจเธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นหรือจะเลือกทางไหนต่อไปในชีวิตนี้ แต่ในที่สุดเจ้าสาวก็ตัดสินใจเดินออกไปจากตรงนั้นเธอต้องการเวลาเพื่อคิดทำความเข้าใจสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเธอรู้ว่าผลลัพธ์ที่ตามมาจะมีค่าใช้จ่ายสูงและไม่รู้ว่าจะสามารถรับมือกับมันได้หรือไม่ ในขณะที่เธอเดินออกจากงานแต่งที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขของคนอื่นๆเจ้าสาวรู้ว่าชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลความจริงที่เธอไม่เคยรู้กำลังจะทำลายทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อเจ้าสาวเดินออกจากงานแต่งในความเงียบเสียงเท้าของเธอกระทบกับพื้นหินที่เย็นเยือกท่ามกลางความมืดของค่ำคืนทุกสิ่งรอบตัวเธอดูเหมือนจะห่างไกลทุกคำพูดที่เธอได้ยินจากสามีและแม่ผัวยังคงสะท้อนในหัวของเธอความรู้สึกที่หลากหลายความเจ็บปวดความผิดหวังและความสงสัยยังคงติดอยู่ในใจของเธอ เธอเดินไปเรื่อยๆท่ามกลางความมืดที่แผ่กระจายรอบตัวเหมือนกับว่าเธอกำลังเดินออกจากชีวิตที่เคยรู้จักความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้ทั้งหมดตอนนี้ได้เปิดเผยออกมาแม้ว่าความจริงจะเจ็บปวดแต่เธอก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เจ้าสาวหยุดยืนที่ริมถนนขมวดคิ้วมองไปในท้องฟ้าที่มืดมิดแม้จะไม่มีดาวในคืนนี้แต่เธอก็รู้ว่ามีบางสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไปในตัวเธอเอง บางครั้งความเจ็บปวดก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตเธอพูดเบาๆกับตัวเอง ในที่สุดเจ้าสาวตัดสินใจว่าจะต้องปล่อยให้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นบทเรียนใหม่ให้กับชีวิตของเธอ เธอหันหลังกลับไปมองงานแต่งที่ยังคงเต็มไปด้วยเสียงและความวุ่นวายจากในห้องทุกคนในนั้นยังคงสนุกสนานแต่เธอกลับรู้สึกว่าตอนนี้เธออยู่ในเส้นทางที่แตกต่างออกไปเส้นทางที่เธอต้องเลือกด้วยตัวเอง ฉันจะทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นเจ้าสาวคิดในใจก่อนจะเดินต่อไปด้วยก้าวที่มั่นคงขึ้นความสงสัยเริ่มลดลงทีละน้อยเมื่อเธอตระหนักว่าความจริงที่เจ็บปวดไม่สามารถทำลายเธอได้แต่มันจะทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นและเติบโตเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ในที่สุดเจ้าสาวก็ยิ้มได้รอยยิ้มที่แท้จริงจากภายในใบหน้าของเธอเริ่มกลับมาสดใสอีกครั้งแม้ว่าอนาคตจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่เธอรู้ว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับเธอการเดินทางที่เธอจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และในที่สุดเธอก็หันกลับไปสู่อนาคตที่เธอเลือกเองเต็มไปด้วยความหวังใหม่และความมั่นใจในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แตกต่างจากที่ผ่านมา